สองอย่างนี้มะนาวปูนแดงช่วยไล่มดแมลงและปราบโรคในพืช สวัสดีครับทุกท่านเลฟจีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะพาทุกท่านมาทำน้ำยาในการไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืช รวมทั้งปราบโรคในพืชอย่างโรคเชื้อรา โดยการใช้ 2 สิ่งนี้ครับ สิ่งแรกคือปูนแดงหรือว่าปูนกินหมาก อย่างที่สองนะครับคือมะนาว1ผล สูตรนี้เราไม่ต้องหมักเลยครับ เราใช้ได้เลย โดยการเตรียมน้ำเปล่าใส่ภาชนะจำนวน 1 ลิตร เราใช้ปูนแดงหรือว่าปูนกินหมากจำนวน 1 ช้อนชาใส่ลงไปรวมกับน้ำเปล่า แล้วเราใช้มะนาว 1 ผล ใส่ลงไปรวมเลยครับ ใช้ทั้งเปลือกก็ได้ เพราะว่าในเปลือกมะนาวจะมีน้ำมันหอมระเหยนั่นเอง แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยครับ เปลือกมะนาวออก เทน้ำยาใส่ถังฉีดพ่นกันเลยครับ วิธีการใช้ง่ายๆ เพียงเรานำมาฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำและใช้ติดต่อกัน 7 วันต่อ 1 ครั้ง ในการปราบโรคในพืชอย่างโรคเชื้อราและการไล่มดแมลงศัตรูพืชอย่างเช่น มดเพี้ยหนอนแมลงต่างๆ น้ำยาชีวภาพทุกสูตรเราจะต้องใช้เป็นประจำจึงจะได้ผลดีและควรฉีดพ่นให้ทั่วต้นพืช และถ้าคลิปนี้ท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ และผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการใช้น้ำยาสูตรนี้นะครับ ซึ่งมีส่วนผสมของปูนแดงหรือว่าปูนกินหมาก และในการใช้น้ำเปล่าเป็นส่วนผสมเพิ่ม และอีกอย่างที่เราจะต้องใช้คือมะนาวนั่นเองครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดี และได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ อย่างคลิปนี้ผมแนะนำปูนแดงหรือว่าปูนกินหมาก และการใช้มะนาวเป็นส่วนผสมเพิ่ม ไล่มดแมลงกำจัดศัตรูพืช รวมทั้งปราบเชื้อราที่ต้นพืชได้ผลดี